สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรฐิณีพร พงษ์วิสุวรรณ์ ปัจจุบันเป็นศึกษานิเทศก์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ดิฉันมีประสบการณ์ทำงานด้านการศึกษา โดยรับราชการครู เจ็ด ปี และเป็นศึกษานิเทศก์ สาม ปี แรงบันดาลใจที่อยากเป็น GCT คือการเป็นผู้จุดประกายให้ครูทั่วประเทศกล้าใช้เทคโนโลยี ดิฉันเห็นปัญหาว่าครูขาดสื่อที่ตรงใจ และเสียเวลาค้นหาสื่อที่ติดลิขสิทธิ์ เป้าหมายคือการพลิกโฉมการสอนด้วยเครื่องมือของ Google จุดเด่นที่ดิฉันเชื่อว่าตนเองมีคือความสามารถในการหาปัญหาที่ครูมีและนำมาเชื่อมโยงกับโซลูชันของ Google Workspace และ เอ ไอ ได้อย่างเป็นระบบ ทำไมต้องเป็น GCT การเป็น Google Certified Trainer ไม่ใช่แค่การได้ใบรับรอง แต่คือการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนระดับโลกที่มีพันธกิจในการพลิกโฉมการศึกษา ดิฉันพร้อมที่จะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมในการนำเครื่องมือ เอ ไอ และ Google Workspace มาเสริมสร้างทักษะครูอย่างเป็นระบบ โดยนำเทคนิคใหม่ๆ มาช่วยในการสร้างสื่อการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้คุณครูประหยัดเวลา และทำให้คุณครูมีเวลาไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนในห้องเรียนมากขึ้นค่ะ วิธีการสร้างสื่อการสอนด้วยเครื่องมือ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Gemini โดยเราจะกำหนดภาพวาดระบายสีเกี่ยวกับนิทานอีสป ต้องได้ภาพที่เป็นลายเส้นชัดเจนไม่ซับซ้อนและไม่ติดลิขสิทธิ์ เคล็ดลับการป้อนคำสั่งบอก เอ ไอ มีองค์ประกอบสำคัญอยู่ สาม ส่วน ได้แก่ หนึ่ง รูปแบบ สอง เนื้อหา สาม กลุ่มเป้าหมาย ดิฉันจะนำสูตรสำเร็จ สาม องค์ประกอบที่เราได้วางแผนไว้ มาป้อนในช่องคำสั่งของ Gemini และเพียงกดคำสั่ง Submit Gemini ก็จะสร้างสรรค์ภาพระบายสีขาวดำของกระต่ายกับเต่าที่แม่นยำและรวดเร็วทำให้เราได้สื่อการสอนที่สวยงาม และพร้อมนำไปใช้ได้ทันทีค่ะ ต่อมาดิฉันจะสร้างภาพเพิ่มอีกหนึ่งภาพ โดยจะใส่พร้อมที่แสดงรายละเอียดของ สาม องค์ประกอบให้มากยิ่งขึ้น และ Gemini ก็จะใช้เวลาเพียงสั้นๆในการประมวลผลและสร้างสรรค์ผลงานภาพระบายสีที่ตรงตามโจทย์ที่ต้องการสำหรับเด็กแต่ละช่วงวัย ทำให้เราได้สื่อการสอนเฉพาะทางที่พร้อมนำไปใช้งานได้ทันทีค่ะ ดิฉันพร้อมที่จะนำองค์ความรู้จาก เอ ไอ Essential และ Prompting Essential มาขับเคลื่อนชุมชนการศึกษาเพื่อ Elevate Education สร้างสรรค์เวลาให้กับครู และสร้างการเรียนรู้ที่ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ